もうた ศานาปารมการบำเพ็ญกุศลศพของคุณโยมยอดรักษาซึ่งเป็นบิดาจุดที่รับของลูกลูกแต่ที่ได้ร่วงรับดับขันไปแล้วหลังจากที่ท่านได้อยู่ชมโลกมาได้ถึง หกาปีการที่ลูกลูกหลานได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนานั้นเป็นเรื่องดีเพราะการฟังเทศฟังธรรมนั้น ท่านกล่าวไว้ว่าสังขารจะสะสวยก็เพราะมันขัดสีคนจะดีก็เพราะมันฟังเทศจะเป็นคนวิเศษมีความสุขก็ต้องมันสร้างเหตุเองความดีดังการที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกันประชุมกันณที่นี้ก็เพราะเหตุเองความดีของ คุณมหาอภิย์รักษาและเหตุแห่งความดีของคุณโยมยอดรักษาซึ่งคุณโยมยอดเราทราบกันดีว่าเมื่อสมัยกันก่อนนั้นท่านเป็นคนคุณจริงจินธรรมเป็นคนที่รักษาศีลโบสถเป็นอุบาสกคนหนึ่งเข้าวัดเข้าวา มีความกตัญญูคุณศิล์คุณธรรมแล้วก็ท่านเองก็เป็นหมอนะหมอยอดทราบพอดีว่าหมอยอดหมอเป่าหมอพ่นสมัยก่อนที่จะมาเด็กๆก็ทราบดีว่าใครป่วยเขาต้องไปหาหมอยอดหมอยอดอีกเก่งนับพ่นเป่าและหายแล้วก็ได้ทราบพระท่านมหาทิตท่านก็บอกว่า ท่านเมื่อตอนเด็กๆเจ็เบไข้ได้ป่วยก็ได้คุณพ่อยอดรักษารักษาให้ทำยาให้นั่นหมอยอดก็ถือว่าเป็นหมอที่ได้ทำการรักษาคนป่วยมามากสมัยก่อนและคนเป็นคนที่คุณชินสินธรรมเข้าวัดเขาวา เพิ่งจะมาไม่ได้เข้าวัดเข้าวาในช่วงของเกิดโรคโควิดจากโรคโควิดแล้วก็มีการวางเว้นจากการรักษาศีลอโบสถตอนน,นั้นการรักษาศีลอโบสถก็จะห่างกันไปและมาช่วงหลังๆคุณพ่อยอดก็มาป่วยนะทราบจากท่านมหาทินได้กล่าวว่าบอกแจ้งว่าพ่อป่วยเป็นโรคเนื้อง,งอก ในสมองนะแต่เมื่อทราบว่าพ่อป่วยท่านมหาทิต์ซึ่งเป็นผู้ที่กระตันอยูนะดูแลพ่ออย่างดีแต่ท่านมหาทิตนี้ตามประวัติของท่านถือว่าท่านเป็นผู้ที่โชคดีที่ได้คุณพ่อได้สั่งสอนอบรมมาแต่ต้น ฝึกให้นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่อายุสองขวบสามขวบเราให้ฟังว่าได้ความดีจากน้ำลายไอายปากของพอยอดได้สั่งสอนอบรมจึงทำให้มหาอาทิตย์ท่านก็ได้ความรู้จากพ่อที่อบรมอมสอนมาด้วาน้ำลายไอายปากของพ่อ ที่ได้สอนได้สั่งแต่ตอนต้นให้ฝึกนั่งสมาธิทำให้ชีวิตของมหาอาทิตย์ก็ไ,ได้เข้ามาสู่ภาคาสาวพัฒบวชเป็นสมณีนและเป็นพระอยู่หลายปัญหาได้ศึกษาเร,าเรียนนะจนจบเรียนทำรรเจ็ดประโยคไม่ธรรมดาน,าน,นียมนะอาตมานี่เรียนมาต้องนานทุได้สาประโยชน์จะมหาอาทิตย์เรียนเก่งมาก นะและจดนักธรรมเอกนะเป็นมหาปริญญาเจตประโยคนะ์ได้มีหน้าที่การงาน <c oughs> ด้วยเหตุผลที่ท่านเป็นผู้ใส่ใจในการศึกษานะชอบอ่านหนังสือนะซื้อหนังสือเก่าๆและมีความกระตันอยู่ชอบอ่านหนังสือจึงทำให้มหาทิศนั้นมีความรู้มากมายเป็นพิธีก่อนได้ แล้วก็ได้เรียนจบปริญญาตรีนะจบปริญญาตรีและตอนนี้มีตำแหน่งหน้าที่การงานอา <c oughs> ทำงานที่หมหาวทิทยาลัยอ,อาชจิวัศึกษาสันติราชนะในตำแหน่งบุคลากรฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กรแต่ยะเป็นกรรมการนะและเฮรัญญิกในมูลนิธิราชมงคลมุนี นะวัดพิคนีนามได้ยังได้เป็นวัยยาวัจกรวัดพัคนีนามวรเวหารนะมหาจิตยังได้เป็นกรรมการในทะเบียนเปเรียนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมมุปธรรม ดังนั้นการที่มหา,าทิศได้ศึกษาเร่าเรียนมีความรู้เรียนทำจิตประโย์่จะได้บวชนานและมีความปตันญอยู่และได้หน้าที่การงานดีๆอย่างนี้เพราะอาศัยนำาหลไอปากคือคำสอนของพอยอดแนะนำคำสอนจะตอนต้นฝึกให้เจริญจิตภาวนาจึงทำให้ได้เข้ามาศึกษาอยู่ในพระธรรมวินัยเรียนจบเรียนธรรม ประโยแล้วก็ยังเป็นมาหาเป็นประจบนักธรรมเอกนะได้ตำแหน่งหน้าที่และมาหาทิศเป็นผู้ที่มีความกระตัญยูรู้คุณต่อสถานที่ที่ได้เคยศึกษานะโรงเรียนวัดมาทายเป็นสถานที่ผมเพราะการศึกษากอไก่กอกา ทำให้รู้เป็นพื้นฐานและไปต่อจนเรียนจบปัญญาตรีท่านมหาธิตย์ก็ยังมีความกระตัญอยู่มากราบครูมาอาจารย์บ่อยๆมาทำบุญอุรรมโรงเรียนในวันที่ทอดพระป่าโรงเรียนนั้นนะมหาทิตย์ก็มาเป็นโกศมาเป็นพิธีกรด้วยความรู้ที่ได้ศึกษาเราเรียน ในส่วนของอาการเปลี่ยนเปลี่ยนธรรมและมาเทศ <c oughs> ท่านก็มีความกตัญญูกบิดาเมื่อพ่อป่วยได้พาไปหาหมอและก็พูดธรรมะให้พ่อฟังสวดมนต์ให้พ่อฟังทำให้พ่อสบายใจเจ็บใจ <c oughs> จิตใจของพ่อก็สบายจะเห็นภาพนาะตมาเห็นภาพที่มหาทิตท่านโพส์นะโพสไปตอนพ่อเสียนยิม้มนะไม่มีความทุกข์เพราะว่ามีธรรมะจากลูกๆที่คอยแนะนำทางตอนที่ป่วยพ่อ,พอไม่ต้องเป็นห่วง นะไม่ต้องเป็นห่วงทําจิตใจให้สบายดังนั้นท่านมหาทิตย์นี้คือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความความกระตันอยู่ทาบุญสุดทอนทานได้โพสทําบุญหลายที่นะได้ทําบุญที่โรงพยาบาลมะขามเนี่ยห้าพันบาทแล้วก็มอบให้อนามัยวัดร์ไทย5,000บาทแล้วก็ยังตั้งกองทุนวุธิให้พ่ออีก5,000บาท แล้วก็บอบให้โรงเรียนว่ามาทายมีห้าพันบาทท่านมหาทิตเป็นผู้มีความกระตุนกระตัญยูกระตะเวทีต่อสถานที่การศึกษาและคุณของปิดาน,นำจรีระของพ่อมาบำเพ็ญกุศลศพทำอย่างสวยงามถุมฐานนะาได้ย่ติโยมเข้ามาในงานนี้ก็จะเห็นว่าเรียบร้อยดี นะนั่นเรียกว่าตอนที่พ่ออยู่ลูกก็ได้ทำหน้าที่ในการเลี้ยงกายนะแล้วก็เมื่อป่วยก็พาไปหาหมอเมืกก่อพ่อมามรณาจากไปลูกก็มาทำหน้าที่เอาศิริระของพ่อมาบำเพ็ญกุศลทําบุญอุทิศส่งไปให้เรียกว่าเมื่อตอนที่มีชีวิตอยู่เลี้ยงกาย เมื่อท่านจากไปเลี้ยงวิญญาณทําบุญอุทิศให้ดังนั้นการทำหน้าที่อย่างนี้ถือว่าลูกๆของโยมพ่อยยอดได้ทําหน้าที่ของลูกที่ดีดังคําบาลีที่ตมาภาพแต่ยกขึ้นณนะบองต้นวานิมิตตังสาธรูปานังกตัญญูกัตเวทิตาความกะตัญญูรู้คุณ กตะเวทิตาตอบแทนคุณนั้นเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของคนดีในวันนี้ท่านมหาทิศได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดีการที่ทำหน้าที่ของลูกที่ดีนั้นมีคำชื่นชมเป็นบทกลอนว่ากตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วนตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีร้วนยึดมั่นประตันอยู่วันนี้ท่านมหาเทศและคณะ,ะลูกลูหล,ะล,ะล,ะละนานนิยามิรได้ทำหน้าที่ในการนำจริระของค่อยยอดมาบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมและยังนิมนตร์พระมาแสดงพระธรรมเทศนาในวาระสุดท้ายและจะมีมัติกาบมังสกุลนะในทาหน้าที่อย่างนี้เป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่น่าโมทนาเป็นอย่างยิ่ง,งฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้อัตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นสมสมัยได้เวลา ก็จะขอยุติลงคงไว้แห่งพระธรรมเทศนาไว้ตะเพียงท่านี้ด้วยอำนาจคุณประพุทธคุณประธรรมและคุณประสงค์จงมารวมเข้ากับคุณความควดีที่ญาติโยมทั้งหลายบำเพ็ญแล้วในวันนี้จงส่งผลให้ไปสำเร็จเป็นปัตานโมทนาใหม่แด่ดวงวิญญาณของพ่อยอดรักษา เมื่อพ่อยอดรักษาได้ทราบด้วยยานวิถีอันใดขอได้โมทนาเพื่อสำเร็จเป็นปัตตโมจตกปัตตานุโมทนาใหม่ฉะนั้นอาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นสมสมัยได้เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการาชนี